ครับวันนี้ผมชัยเพชรยนต์จะมารีวิวรถเข้าใหม่คันนี้นะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับผมปี สองพันสิบสี่ โฉม Midnight Shine นะครับ ทะเบียนนี้นะครับผม สามกมสี่เจ็ดแปดสี่ กรุงเทพนะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเขาดูนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ไฟลูกแก้ว และก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะ สปอตไลท์คู่หน้าด้วยนะครับ ส่วนล้อแม็กที่ติดมาก็คือเป็นติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ พร้อมกับยางยี่ห้อดันลอปนะครับผมทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวนี้จะได้กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ชมตัวรถรอบคันกันดูนะฮะ มือจับเป็นมือจับโครเมียมนะครับผม คันนี้เป็นรถสีเทาดำนะฮะ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ ถือว่าสวยงามนะฮะ นะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับ เครื่อง สามพัน ขับสองนะครับ ระบบเกียร์ วี เอส ซี นะฮะผม สวยๆแบบนี้เลยนี่นะครับ โลโก้นะฮะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ มาพร้อมกับ วี เอ็น Turbo นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของข้างในรถกันนะครับ สำหรับภายในคันนี้จะได้ในส่วนของนะครับ เบาะนะครับ เบาะคนขับตัวนี้จะปรับไฟฟ้านะครับ เอนเอ่อเอนหน้านะครับ เดินหน้าถอยหลังใช้ปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ลายไม้สีดำนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ภายในสีดำนะครับ เป็นโฉม Midnight Shine นะฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ พับได้นะฮะ พวงมาลัยคันนี้จะได้เป็น multifunction แล้วนะครับ พร้อมถุงแอร์แบ็กนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนเครื่องเล่นนะฮะ คันนี้นะครับ จะได้ในส่วนของ Navigator นะครับ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะฮะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติด้วยนะครับ ปรับอุณหภูมิได้โดยนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในสีดำนะฮะ ภายในดำนะฮะ ทั้งเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะผู้โดยสารข้างหลังนะครับ ตรงนี้เบาะแถวหลังพับได้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะฮะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถครอบครัวสไตล์ เอส ยู วี แบบนี้นะครับ เข้ามาชมตัวจริงกันได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปชมห้องเครื่องกันดูนะครับ ตามมาครับ ภายในห้องเครื่องคันนี้ถือว่ารถ เดิมๆนะครับ เดิมบางทั้งคันเลยนะครับ ผมให้ดูหัวน็อตกันก่อนเลยนะฮะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ คานเดิมเหล็กเดิมนะครับ หน้าเดิมทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ให้ดูรายละเอียดตัวหัวน็อตกันเลยนะฮะ นี่นะครับ หัวน็อต ตรงเปิดฝากระโปรง ก็ของเดิมทั้งนั้นเลยนะครับ เลขตัวนะฮะคานหน้านะครับ อยู่ครบปกตินะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ไม่มีการถอด ไม่มีการแกะสักชิ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้ ถือว่ารถเดิมบางสวยงามนะครับ ดูนะฮะ ฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดิมทุกจุดนะฮะ รถไม่ได้มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือว่าถอดทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ถือว่าใช้งานคุ้มแน่นอนครับลูกค้าซื้อไปนะครับ สำหรับค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์เรานำเสนอขายเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้จัดฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสามพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็มกันไปเลยนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ หรือโทรสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดได้กับผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง สาม นะครับ ชัยเพชรยนต์นะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามชมคลิปต่อไปของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ